สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official มาฮอดจอดถึงครับผม งานงิ้วโพนทองคืนแรกนะครับ ศาลเจ้าพ่อกุดเป่ง กุดเป่งนะครับผม สองพันห้าร้อย ผมเคยมาหลายหลายหลายเทือแล้วนะครับมองนี่นะครับเคยมาล่ำหลายเทือแล้วนะครับแต่อยู่กับไหมไทยได้มาสุปีสุปี ศาล ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ ถึงแล้วนะครับผม พี่น้องเบิ้งบรรยากาศนะครับผม ห้าแดกดากเอ้ยตำรวจจับมึงนะ <laughs> ความเร็วร้อยหกกิโลพะนะพะนะ จับข่อยมันปรับไปอันห้าร้อยแต่ว่าข่อยต่อมันเหลือสองร้อย ต่อเหลือสองร้อยมันก็ให้ต่ออยู่ได้ล่ะ ให้อยู่เพิ่นมา เอา นะครับมาถึงแล้วครับ งานใหญ่นะครับ งานใหญ่นะครับงานใหญ่เลย โอ้ทีมงานเข้ามาหอดหลายขั้นแล้วตัวนี้ โอ้เพิ่นเฮ็ดแบบ หม่องนี่แหละคอยเคยมาลำ ถึงแล้วถึงแล้วนะครับผมมาถึงแล้วมาฮอดจอดถึงแล้วนะครับโอ้ ทีมงานเรามาถึงหลายคันแล้วนะครับ อันดับแรกก็คือบ่มีหม่องจอดรถแล้วครับมื้อนี้นะครับ เราต้องหาหม่องจอดทางในใน เพราะว่ามื้ออื่นเรา น่าจะไปพักแรมนะครับพรุ่งนี้ไม่มีงานนะครับ เราต้องเข้าไปข้างในโอ้ยปูสาดแล้วพี่น้องพูด ปูสาดแล้ว สิทธิ์ไปน้ำแหน่สิทธิ์ รถครัวก็ยังไม่มานะครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ ครับพี่น้องครับ เจ๊ก้อนเฮ็ดหยังอ่ะ เฮ็ดหยัง โอ้ยหาแดกดากยืนเหี่ยว โอ้ยหมองจอดรถเลย บรรยากาศสดๆนะครับผม ปูสาดแล้วพี่น้อง แม่ปูสาดแล้ว งานฟรีนะครับ งานฟรี ห้าวันห้าคืน งานฟรีห้าวันห้าคืน ในใส ในใส ซิดไปแล้ว คือรอเธอมานี่ ใส่เสื้อสีแดงเลยนะวันนี้นะ สีแดง
สีแดง
ฮะ โอ้ยมันเลิกโพด จักแล้ว มานับกันอยู่เนาะตำรวจกระจับห้าแดกดักมันนี่
เอ้า อยู่ไหน
ย่างตลาดแล้ว
อ้าวแล้วคนตำรวจอ่ะแล้วคนท่านอีกครั้ง
ร้อยหกกิโล ต่อชั่วโมง
ไปแล้ว โอ้ย
ทางไหน โอ้ยไปยังร้อยเอ็ด
จับกินจับกิโลแท้กันเลยนะไปเรียนเบี้ยให้จะข้างนี่เรียนตรงไป
เนาะ
เลี้ยวของแค่นี้
เออ
ผู้เจ้าเวิร์กไปแล้วสารภาพผมว่าเอ็นหมดง่วงไม่อย่างนั้นพี่
บ่แม่นหม่องจอดรถ
มาสี่สิบห้าโลเลยแม่ เดี๋ยวข่อยไก่ก็มูดิ
คือชี้หม่องจอดรถเฮ้ย ฮะ จอดจังไหนมึงขับไปแล้ว
เอาไว้ถอยให้กันมาว่าของว่าดีว่าเลย
เออเข้าเข้าเข้าเพราะว่า
เขาเขาว่าเอ๊ะเขาว่าแอบนาไปเลย
แมนแมน ถอยถอยเร็วสิเข้าไปเร็ว ช่วยขับรถให้นะ ตำรวจจับกลุ่มหนึ่ง แลนเร็ว ผู้ใดล่ะ นี่ ระวังเดินอยู่นี่ของหายทุกปีนะ อยู่นี่ของเสียทุกปีเด้อ ถอยถอยถอย
เข้ามาก็ตายเลยนะบอกว่าเลยไปว่าไหน
ก็บ่ไปเนาะมื้ออื่นเวทีแล้วจังสิไป โอ้แดดคักมื้อนี่ โอ้ยหมองจอดรถเด้อพี่น้อง ต้องหาหมองเขาได้ขั้นเดียวเลยนี่ก็ได้นี่ ซิดไปเสียจอดใส่นี่ จอดใส่ ฮะจอดดีบ่ เขาจะเข้าห้องน้ำบ่
ใช่ท่านี้
เอามาเฮ็ดมาเฮ็ดเอา มาเฮ็ดเอา
โดนเจ้าต้องหายังพุ่มไปเรื่อยมือแรกนี่
เป็นหยัง
มองน้ำอยู่ข้างหลัง
คนเขาบ่ได้เขาปิดนี่หมด
เฮาซุมเฮายากันเองนี่แม่
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้ย
ไผสิอัน ขูดก็ให้มันขูดโลด เดี๋ยวจะเอาไปเข้มอยู่ สิซัวปานนั้นบ่เว้ยคนก็ได้ นี่เพิ่นให้อยู่นี่บ่ เพิ่นให้อยู่ทางในนี่บ่
อ๋อปกติอยู่ข้างในบ่ได้
เบิ่งมันเสร็จสูตรได้ของมัน มันเสร็จสูตรได้ เอาคือได้มาขั้นนี้มื้อนี้
ขั้นนั้นเขาจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
โอ้
ก็เลยบ่อยากหนึ่งบ่อยากอีหยัง
โอ้ตกทอด้วยเว้ย แจ๋ว ชิดๆไปเลย อาร์ตพี่น้องครับ งานงิ้วโพนทองครับร้อนสุดๆเลยนะครับ ระวังเข้ายางเข้าห้องน้ำเด้อเด้อ เลือดไปอีก เออไปอีกไปอีก พอ โอเค ไม่ต้องดับ ป้าดหอนคักเนาะ
รถเจอเดี๋ยวขั้นหนึ่ง
ฮะจอดได้ขั้นเดียว
ว่ารถเจ้าเดี๋ยวขั้นหนึ่ง ไอ้มาถูกมาไอ้หนุ่ยบอไอ้หนุ่ยมาเถื่อนแต่ข้างหน้าจะเป็นผู้ใด
ยัง
เอาผมเร็วด้วยตาผมเร็วดิ
อ๋อผู้ถือขั้นนี้บอกวันนี้
แมน
เอาใส่พวกมันละลายได้หมดดิ
สองร้อย
มันต้องครับผมเป็นบันนี่
แมน
แล้วจังหน่อยก่อนเดี๋ยวเอาเต้นเอาหนังลง
จังเลือนมาอีกเนาะ
บ่ต้องเลื่อนบ่ต้องเลื่อนพอแล้ว แต่ว่าซีจะเปิดประตูลงรถไปบอมันจะดี
ไหน เออเปิดข้างไหน
เปิดทางพุ่น
เออใครอยู่
ก็เปิดยังทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 เออ
ห่างห่างห่าง
ห่างห่างห่าง ไปไป ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เพิ่นปูสาดไหม เขาปูสาดเลย
ไม่ใช่สาม
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับผม